สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูชนค่ะ ค่ะ วันนี้คุณครูชนนะคะจะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้นะคะ เรื่องอวัยวะนะคะ รับเสียงนั่นเองค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆสบายดีกันนะคะ ส่วนคุณครูชนนะคะก็สบายดีเช่นกันค่ะ ค่ะ ดูแลสุขภาพนะคะ เด็กๆจะได้แข็งแรงนะคะ ค่ะ รักษาสุขภาพนะคะ ให้แข็งแรงเลยค่ะเด็กๆ ค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้กันหรือยังคะ ไปเรียนรู้นะคะ เรื่องอวัยวะที่ใช้ในการรับเสียงนั่นเอง ถ้าพร้อมแล้ว ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ อวัยวะนะคะที่ใช้ในการรับเสียงนะคะ คืออะไรคะเด็กๆ หูนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ค่ะ หูนะคะเด็กๆ ใช้ในการได้ยินเสียงนะคะ เช่นอะไรคะ เมื่อคุณพ่อคุณแม่นะคะ เรียกชื่อเด็กๆ เด็กๆ ได้ยินไหมคะ ได้ยินใช่ไหมคะ เก่งมากเลย และเวลามาโรงเรียนนะคะ คุณครูนะคะ ก็จะเรียกชื่อเด็กๆนะคะ เด็กๆได้ยินใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็คือเป็นการได้ยินเสียงนะคะ เสียงต่างๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงอะไรคะ เสียงที่อยู่ภายนอกคือเสียงรถนะคะ ได้ยินไหมคะ เด็กๆได้ยินไหมเอ่ย ได้ยินใช่ไหมคะ เก่งมากเลย เสียงอะไรอีกคะ เสียงโทรทัศน์ นั่นก็เป็นการได้ยินเสียงนั่นเอง เสียงอะไรอีกคะเด็กๆ เสียงเพลงใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงที่อยู่ที่บ้านของเด็กๆเอง หรือว่าเพลงที่โรงเรียนนะคะ เพลงที่คุณครูเปิดนะคะ ให้เด็กๆฟังในตอนเช้าเลย เก่งมากเลยค่ะ ค่ะ เด็กๆนะคะ ต้องรักษานะคะ อวัยวะนะคะ ให้สะอาดนะคะ แข็งแรงนะคะ รักษาร่างกายให้แข็งแรงนะคะ แล้วก็รักษาอวัยวะต่างๆนะคะ ในร่างกายนะคะ ให้สะอาดอยู่เสมอนะคะเด็กๆ ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ คุณครูชนนะคะ ก็ขอยกตัวอย่างนะคะ ให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ